ทำไมมันหาช่องไม่
ก็ปิดแล้วกัน
มันหาห้องไม่เจอเลยอะ
พอเราจะถ่ายคลิปไม่ไม่เจอเลย โอ้ยพอพอถ่ายคลิปแล้วปวดท้องอะไรวะ
อะไรนะตื่นเต้นเหรอตื่นเต้นเหรอ
ปวดขี้
ปวดที่ Turn off system
Match found.
อืมมาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โลตัสไหม
ไอ้บล็อกว่ะ
เอาออกไปเหอะไอ้ด่านเนี่ย
เอาแบบนี้ไปทิ้งดิไม่อยากเล่น
จริง
ไปเข้าห้องน้ำก่อนแต่แต่มันจะทันไหมวะ
ฐานเชื่อกู
ไม่เป็นไร ถ้ากูจะเช็ดสายฉี่ตูดก็ไม่ได้เปิดวาล์วไว้เลยเนี่ย ไม่เข้าวะ
อะไรของมัน เหลืออะไรกูเล่น เหลือ
น้ำมันรั่วแล้วต้องเปิดวาล์วแล้วคือแบบวาล์ว
โอเคเหลือ smoke เหลือ smoke ให้กูเล่น
สโมกิ้ง
I've got all the time in the world.
อย่างน้อยก็ ไม่ใช่สกา
Smoking every day
นะ indicator หาข่าวไม่มีเว้ย เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องหาข่าวเราจะเราเราหาก่อนแล้วเห็นไหม
That's so very good.
<laughs> เฮ้ยหกสิบเฟรมอ่ะลีหกสิบเฟรมอ่ะ
เอาว่ะ เขาเขา
เฮ้ย
เขาเขาหกสิบเฟรมติด V-Sync เขาก็ดีใจแล้วนะ
ทำได้ทำได้เก่งมากเก่งมาก refreshing เลยเหรอ
Spike down A.
หึกูซื้อเกาะมาด้วยเหรอ
เออ อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
กูเพิ่งรู้ เพิ่งรู้เนี่ยซื้อเกาะมาเนี่ย
ด้านบนด้านบนด้านบน
รู้แล้วรู้แล้ว
Last player standing.
เฮ้ย ไม่เอางี้ส
ระวังระวังิ ระวังระวัง
One enemy remaining.
Refreshing.
thirty seconds left.
ใจเย็นใจเย็น อืออือ น่ากลัวเลยเก่งมาก
Brand new, that one.
เป็นอะไรวะ เฮ้ยริเวอร์โกดสวย
ปกติฉันเล่นโก้ไม่ได้เลย
<laughs> มึงเอาไปเลยกูเล่นโกดไม่เป็น
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอบคุณครับ ขยันจริงนี่เรื่องไปอีกไซส์หนึ่งเนี่ย
Dropping a smoke.
โอ้ยอะไรมาลอยมา
What the fuck เมื่อกี้ แล้ว
อืมมันมาปะเนาะ
เลน่าเราไปแฟงอ่ะคือแบบโคตร ดูลิสเราแฟงแดม
เข้าไซไม่
That's you, pal.
work ไปเลิกดีกว่าโอ้โหกี่ตัวน่ะสองตัว
One enemy remaining.
จบแล้ว
Flawless.
ปาเจ้ามีไปจิ้มเหรอเมื่อ กี้
Were they born yesterday or something?
อันนี้ก็จะจิ้มอย่างเดียวเลย
จะเหลาอย่างเดียว
Reloading.
I can hear them hollering for their mammies for here.
เฮ้ย เอ พี เอสหกสิบอยู่นะ
หก
ผมไม่เลยพอเราพูดปั๊บกลับไปเลยสี่สิบเลย โอเคหกสิบละ
เมื่อคุณอัดเมื่อคุณอัด
ไม่แม่ม
Valorant คลิปแรกนะ
เอ้ยมัน มันยังหกสิบอยู่เนี่ยเห็นไหมมันยังหกสิบอยู่มันยังไม่รู้อ่ะ
ไม่น่าพูดเลย
ไม่ได้พูดจริง
valorant dot exe
โอ้ค้างเลยเมื่อกี้ แหลกสไปซ์มีจริงไหม
แหลกสไป อูติดติดอูติดติดไซส์อะไรไซส์บี
เออ ไอ
สโมกไม่ถึง สโมกไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังสโมกไม่ถึงอยู่ดี
No peeking.
ติดแท็บกูดิ มันก็ติดแท็บกูจริงเว้ย
Have one of these.
กูเล่นอะไรเมื่อกี้
That's a kill.
อะไรวะ
เล่นอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้ยิงอะไร
กูก็อยากจะถามมึงเหมือนกัน มาอย่างไหนวะ
One enemy remaining.
อืม
อืมเอาเหลาเลย
Skill issue, I'm afraid.
โคตรน่าเกลียดเลย
ยิงยิงยิงปุ๊บจิ้ม
<laughs>
ยิงยิงไม่ตาย
น่าตีอ่ะ
ยิงไม่ตายก็จิ้มมันซะเลย
ลีลีมีตังค์นี่ ไอ้เสกก็มีตังค์เสกด้วยน่ะ
เอาไป
เก็บให้เหรออุ้ยโคตรใจดีเลย
เอ้ยเก็บเก็บรีเวอร์มาให้เลยนะ
<laughs> รีเวอร์ ขอบคุณมากรีเวอร์
แบบอะไรนะ เอาเอา เอาบอกอะไรนะ เก็บรีเวอร์แล้วก็เอาผ้าปืนมาแปะว่ารีเวอร์ อ่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ ดับ
My ult is ready.
No no
เมื่อคุณไม่เชื่อเพื่อนนะฮะ พังเลย เอ้ยไม่ใช่ นี่
No peeking.
เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวดูดักเราดักแฟงให้อือ
วอแล้ววอแล้ว
ไอยุงกกรุณาออกจาก line of sight ฉัน เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไร อ่ะสวย
Refreshing.
Spike down A.
อือ
One enemy remaining.
ตายสวย
Hold it.
อุ้ยอุ้ยเขามีรีเวอร์กับเราด้วยว่ะ
รีเวอร์
เอาอ่ะ
<laughs> ไหน ไหนรีเวอร์
You don't get a reset button.
เนี่ยไปหยิบมา
Stay alive, please.
<laughs> รี เวอร์รีเวอร์นะ
รีเวอร์มีเคลือบทองเลยนะคิดดู
อ่ากูเพิ่งรู้แล้วเนี่ยรีเวอร์มี Vandal รีเวอร์ใหม่ด้วย
<laughs> เฮ้ยรีเวอร์สองจุดศูนย์
รีเวอร์สองจุดศูนย์ไม่เอาดิ
รีเวอร์โดน downgrade อันนี้
โดนดาวเกียร์หนา
เกิดเหมือนกับคอมฉันที่ค่อยๆ downgrade ตัวเองทุกๆวันเนี่ย
ซื้อใหม่เหอะคอมมึงอะ
ไม่เปลืองตังค์
ไม่มีตังค์ก็บอก
แต่ เออ <laughs> ดูได้ไงเนี่ย
ไซส์ไหน
เออนั่นไงนั่นไงนั่นไง
ทำไมมันรักไซส์นู้นมา
มาแล้ว มาลักไส้กูทีเดียว
เออ โยรู้แถวกู
เสกคือ โอเคโอเค โอกาสเข้า B สูงนะ เพราะ A เงียบมาก
นะ
Spike planted.
I shot somebody.
เดี๋ยวไปช่วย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  อยู่ตรงนั้นใช่ไหม อู้แฟด What the fuck นีออน โอ้ยโดนเลน่ายิงเลน่าล่าง
One enemy remaining.
สวย โอ้แฟดตอนนี้ไม่เห็นโดนฟินิกแฟดแล้วแบบ แม่งเดินไปเส้นตรงเลย
เรียบร้อย
เป็นยูรูโคนเลย
โยรุโคน แชมเบอร์โคน
ไม่เอาดิ
มีนะเว้ย
เฮ้ยทุกตัวเป็นโคลนได้
โดยการเอาโคนมาปะหน้าถุย
ไม่ดิ ห้าบาทสิบบาทเขาก็เล่นหมดนะครับ
อืมเล่นหมดไม่สนมุกเคย
เป็น setup ที่แย่ครับรู้แต่ว่าก็อยากจะใช้ต่อ What the fuck
เคยเห็นการแฝงแบบไม่สนใจเสียงปะ
ไป ทำแล้วก็ทำนะ work ด้วย ทำไมเราตาย
Like I never left.
ทำไมคนอื่น work เราไม่ work
เฮ้ยเก็บไปตั้งกี่ตัวเนี่ยสองตัว
สอง
สองตัวเองเหรอวะ
เลน่าเลน่าเธอทำอย่างนี้ไม่ได้ใจเย็นดิ
เดี๋ยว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 
Player standing.
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ฟีนิก สวยไม่ต้องเก็บเอ็ด
Enemy remaining.
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
What the
คัดว่ะ
I am not just your healer.
As much as this world hurt
กระโดดเป็นกบเลย
ขอขอ Vandal หน่อยขอ Vandal หน่อย
we will kill to defend it. I need this.
Sage,
Help.
can I have a skin, please? Sage, can I have a skin, please?
อยากเล่นริเวอร์อยากเล่นริเวอร์
เอ๊ะแกเนี่ยกินปลี มีคนอยากเล่นรีเวอร์ว่ะมีคนอยากสื่อสารวัฒนธรรม
Thank you.
Thank you สงสาร ไม่ก็เหมือนกับเราเลยเว้ย ชีพชีพพอๆกัน
นี่มัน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 ต้องพิมพ์อย่างงี้เว้ย
จะลองพิมพ์อะไรวะต้องพิมพ์อะไรแปลกๆแน่เลย <laughs>
I I am fifteen.
Drop in a smoke.
อะไรนะไม่ please
ได้ยินว่าพีสกิน
เดี๋ยวไม่ใช่ please speak again เมื่อกี้พูดไม่ถูกโอ้ย หาคำพูดไม่ถูกกรุณาพูดอีกรอบสาร
No peeking.
what the fuck
กรุณาพูดอีกรอบ
อนุญาตให้พูดใหม่ ขอบคุณสับปืนฟรีครับ อุ้ย standard สวยมากอ่ะ อุ้ย ดูดิ
standard เงา ลง shader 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 standard นะ
เฮ้ยดูดิ เฮ้ยมันเป็นดำแบบเปลี่ยนตามสีได้ด้วยอ่ะโคตรสวยเลย
คือแบบเอาไปแปะ
เปลี่ยนตาม
เอาไปแปะแบบแปะสีฟ้างี้ก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าใช่ไหม
อืมเฮ้ยเดี๋ยวมีโหมดแชมเปี้ยนโอเคมีมีเพิ่มความขลังนิดนึง What the fuck
ตัวอะไรวะเนี่ย
วู้ฮู้ฮู้ มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
เอางี้เลย
Thirty seconds left.
มึงโดนหมดเลย
อู้
One enemy remaining.
Back
Okay, they're dead.
back like I never land
Take what's useful.
เฮ้ย
This is crazy. It feels like we've been doing this.
เฮ้ยบาส เอ็กสวยไอสไตล์ตายแล้วเราก็สามารถทำลายฟิสิกส์ของเขาได้
เออเดี๋ยวเจอเซอร์ไอแซคนิวตันนะ
What the ดูดิดูลิสเราโคตรตึงเลยแฟงเนี่ย
ตัวเฮียอะไรวิ่งมา ตัวอะไรวะเมื่อกี้
โอ้ยเสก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 บูจังเลยใจเย็น
ลวง
สวยดิ
Spike down A.
อ้าว spike down A สวยเลย
Dropping smoke.
ตาย
One enemy remaining.
คนหนึ่งโดนเกย์คนหนึ่งโดนอะไรอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
มาจากไหนของมัน
มันอยู่บนสุด โอ้โห
เป้าอะไรวะ น่ะ
Your life won't go to waste.
คนหนึ่งเอมสุดคนหนึ่งเป้าสุดเหมือนกัน
My ult is ready.
Got it.
จริงจะสโมกได้
สุดจริงเฮ้ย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 ดูเราดักแฟงว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกี่ตัววะน่ะ
Drop in a smoke.
ดูดิเขาก็ดักแฟงนะ What the
เออ ดักแฟงจริง
Here, cat.
ดูเหมือนเขาจะไม่มีความสนใจในการเข้าไซต์แล้วอ่ะ นั่นไง อยู่ขวาอยู่ขวา
One enemy remaining. Spike down A.
ไอ้นี่
Reloading.
ไทม์ทุนเหลา
คือเราแล้วเราก็โดน
Reload.
โดนเขา
Last round.
Come on, let's go!
Enemy and attackers cutting their vision.
ตลกอ่ะ เราเด็กกว่าวันนี้
Oi! Pit! Oh, refreshing.
Bunch of guys attacking.
คือคือเขาจะ
Back like I never ran
I never left.
คือเขาจะไม่
Enemy remaining.
เขาจะไม่เข้าไซต์แล้วใช่ไหม
นั่นเดเชื่อมั่นในตัวกูเว้ย
You like
เอาแย่งกูอ่ะ
I'm
ขอโทษ
I might be young.
Enemy remaining.
Valorant คือเกมผี มันไม่เกินจริง ไปไหนแล้ววะ
What?